สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านดวงโดยรวมประจำเดือน มิถุนายน 2565 ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้เอฟจะแบ่งเป็นการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานกันก่อนนะคะ ในช่วงเดือน มิถุนายน 2565 นี้ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณจะได้เจอสถานการณ์ใดในเรื่องของการงานบ้างมาดูกันเลยค่ะ Page of Pentacles ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ โอกาสในการได้ทำอะไรใหม่ๆ โอ้โห ความร่ำรวย ความร่ำรวยมาเต็มเลย ความร่ำรวย ความรุ่งเรือง มาเต็มเลยค่ะ เงินเต็มเลย โอกาสขยับขยายในเรื่องของงานนะคะ และนำพาไปสู่การเงินที่มั่นคงด้วย โอ้โห ราชินีถือเหรียญ ทำไมรวยผิดหูผิดตา จริงๆนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการ เดินทางนะคะ งานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ จะทำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่ง ดูสิคะ เงินเริ่มไหลมาเทมาแล้ว 6 เหรียญ ปังมาก ปังมาก โดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ส่งออก ขายสินค้าออนไลน์ งานแก้ไขปัญหา support คนอื่นนี่จะดีมากๆเลยนะคะ งานคุณจะเกี่ยวข้องกับเงินด้วย เรื่องเงินกับเรื่องงานนี่เป็นเรื่องเดียวกัน งานดีเงินก็ดีและมั่งคั่งนะคะ คุณเหมือนมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ในบางคนโยกย้ายนะ เพราะว่ามีไพ่การเดินทาง ออกไปจากจุดที่แร้นแค้น ออกไปจากจุดที่แบบ ขาดแคลนนะคะ ขาดแคลน ยากแค้น ไปสู่จุดที่รุ่งเรืองและร่ำรวย คุณมีโอกาสที่จะใช้หนี้ใช้สินได้หมดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของการแบบหลุดพ้นออกมาจากอะไรที่แบบพันธนาการคุณนะคะ งานของคุณจะดีมากๆเลย บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยโยกย้ายไปรับตำแหน่งในอีกที่หนึ่งที่ได้สร้างความมั่นคงให้กับคุณมากขึ้น รับเงินเดือนใหม่ รับทรัพย์ใหม่นะคะ รับความมั่งคั่งใหม่ๆ คุณจะไม่ได้จมอยู่กับที่เดิมแน่ๆเรื่องของงาน บางคนเผลอๆแบบลาออกจากงานแล้วไปได้งานใหม่ที่ดีกว่า บางคนถูกแบบ ให้ออกนะคะ แต่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีกว่า อะไรก็ตามที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ขอให้คุณน้อมรับเอามาเลย เพราะว่ามันดีกว่าเก่าแน่ๆนะคะ คุณจะไปสู่จุดที่อุดมสมบูรณ์น่ะ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่คุณจะเก็บเกี่ยวอะไรที่มั่งคั่งได้อีกแล้ว เบื้องหน้านั้นดูสิคะแบบภูเขาเขียวขจี สถานที่ใหม่ๆที่คุณจะสามารถสร้างเงินจากงานที่คุณกำลังจะทำ บางคนเจอคู่อุปถัมภ์ด้วยนะคะ บางคนเจอผู้อุปถัมภ์ นี่ Queen of Pentacles ดาวการงานเป็นดาวพฤหัสบดี แล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แล้วไพ่ออกมาดังนี้น่ะ เถียงไม่ออก เถียงไม่ได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่า อะไรที่จะส่งเสริมให้คุณได้ดีน่ะ อาจจะต้องเปลี่ยน อาจจะต้องเปลี่ยนจริงๆ ถ้าใครเป็นชาวลัคนา โดยเฉพาะถ้าหากใครเป็นชาวลัคนามิถุนแล้วบอกว่างานไม่เห็นดีขึ้นเลย งานแบบยังอึดอัดอยู่เลย งานยังไม่ได้โชคลาภอะไรแบบนั้นเลย แสดงว่าโชคชะตาอยากผลักดันให้คุณออกไปจากจุดจุดนี้ เพราะว่าสถานที่ที่คุณอยู่ณจุดจุดนี้ไม่อาจที่จะส่งมาให้คุณในแบบที่คุณคู่ควรได้น่ะนะคะ เหมือนบางคน คุณเคยแบบ อ่านอะไรบางสิ่งไหมที่บอกว่า ทำผิดที่ก็ไม่รวยไม่รุ่งอะไรแบบนั้นนะคะ มันจะคล้ายๆแบบนั้นแหละ อาจจะไม่เหมือนทั้งหมดแต่จะคล้ายๆแบบนั้นนะคะ ถ้าหากคุณไม่เปลี่ยนแล้วคุณจะได้ ท่อน้ำเลี้ยงขนาดใหญ่มาจากไหน ถ้าหากไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มองหาโอกาสใหม่ๆ นี่เป็นไพ่ของคนที่ได้โอกาสใหม่ๆที่สร้างความรุ่งให้กับตัวเองนะคะ คุณจะต้องเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆเรื่องงานให้กับตัวเองแล้วแหละ เพราะว่าถ้าไม่รุ่งตอนนี้จะรุ่งตอนไหน ถ้าหากมีใครมาเสนองานพิเศษให้กับคุณลองทำดูเลยนะคะ อย่ากลัวว่าตัวเองทำไม่ได้ อย่าหวาดวิตกว่าตัวเองจะทำไม่ได้ คุณมีความรู้ความสามารถในตัวเอง คุณมีทักษะพิเศษ คุณมีแบบของดีในตัว ของดีในตัวที่คุณอาจจะทึ่งในตัวเองด้วยซ้ำตอนที่แบบได้รับหน้าที่นั้นมาทำ พอคุณได้ทำจริงๆ ผลงานของคุณจะออกมาเป็นที่ประจักษ์มากๆเลยนะคะ หรือถ้าว่าเพื่อนชวนไปสมัครงานใหม่ เพื่อนชวนไปสอบเข้าส่วนงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือสอบเข้าบริษัทอะไรใหม่ๆแล้วคุณแบบ มีความสนใจแต่คุณไม่กล้า ให้ลองทำดู ให้ลองทำดู ให้ลองไปดู เผลอๆเพื่อนไม่ได้ เราอาจจะได้ด้วยซ้ำ เพื่อนไม่ได้เราพาเพื่อนไป เราอาจจะเป็นคนที่ได้แทน เหมือนคุณจะได้โชคมาโดยฟลุกๆในเรื่องงาน แล้วงานจะเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องเงินด้วยนะคะ เหมือนจะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามาหาคุณนะคะ เอฟว่าเรื่องงานของคุณจะดีมาก ยังไงก็ดี และมีเหตุให้ต้องเปลี่ยน ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเลยนะคะ ไม่ต้องอยู่ที่เก่า ที่เก่าอาจจะส่งเสริมคุณไม่ได้เท่ากับที่ใหม่ด้วยซ้ำ หรือมีโอกาสที่จะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อย่าพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีณเวลานี้เลย เพราะว่า คุณจะไปได้ดีและสบายขึ้นด้วยซ้ำกับ หน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่ที่คุณจะได้ทำนะคะ นี่รุ่งมาก งานของคุณรุ่งมากนะคะ แล้วพาไปสู่เรื่องของเงินที่มั่งคั่งด้วย เรื่องของงานจะนำพาไปสู่เงินที่มั่งคั่ง ทีนี้เรามาดูไพ่ยานโลกจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องงานของชาวมิถุนลัคนามิถุนบ้างคะ ปลง <laughs> ปลง ปลงก็เหมือนการออกบวชนะคะ ความสุขจะเข้ามา มีเมตตากรุณา เป็นไพ่ของพระเข้ามาทั้งนั้นเลย พระคุ้มครอง บรรยากาศที่ไม่ดี บางคนเจอสถานการณ์บรรยากาศไม่ดี มีการเลื่อยขาเก้าอี้ในที่ทำงาน มีการแบบ ศัตรูในที่ทำงานอะไรแบบนั้นนะคะ คอยขัดแข้งขัดขาคุณ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าบรรยากาศที่ไม่ดีนั้นเกิดขึ้นเพื่อให้คุณไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นฐานบุญที่แท้จริงของคุณ ไพ่ฐานบุญขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ นี่ชัดเจนมากเลย อะไรที่เป็นบรรยากาศที่ไม่ดีน่ะ จะเข้ามาหาคุณ ถ้าหากคุณเจออุปสรรคในที่ทำงาน คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่เห็นจะดวงดีเหมือนที่เคยดูดวงเลย ไปเปิดไพ่ก็ไม่ใช่เหมือนแบบที่เจออยู่ณเวลานี้ เจอบุคคลรอบข้างที่ค่อนข้างจะเอารัดเอาเปรียบ มองไม่เห็นคุณค่าของเรานะคะ แบบ พยายามที่จะแบบ ทำเรื่องไม่ดีให้กับเราอยู่เสมอเสมอเสมออะไรแบบนี้นะคะ ติฉินนินทา ขอให้รู้ไว้ว่า ทุกๆบรรยากาศที่เกิดขึ้นเพื่อให้คุณรู้สึกไม่ดีจริงๆนั่นแหละ ถ้าหากคุณไม่พาตัวเองออกไปจากตรงนี้ แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆที่คู่ควรกับฐานบุญที่มาถึงคุณได้อย่างไร คุณจะต้องปลงกับเรื่องร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณและเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวเองนะคะ มองหาลู่ทางใหม่ๆในการทำงาน เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดหมายใหม่ๆ จุดหมายปลายทางใหม่ๆ สถานการณ์ของคุณถ้าหากคุณกล้าเปลี่ยนนะคะ นี่ธาตุลมขึ้นมาหนุมานชาญสมรขึ้นมา คือการเปลี่ยนแปลงหากคุณกล้ารับอาสาที่จะทำสิ่งใหม่ๆ หากมีใครหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณและคุณกล้าที่จะทำลงมือทำ รับรองเลยว่าความสุขจะเข้ามาหาคุณ ดูเหมือนว่าคุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตามากๆด้วย พระหัสบดีอยู่ในภพกัมมะนะ อยู่ในภพลอยกลางฟ้ามีอำนาจยิ่งใหญ่ในดวงชะตาของชาวมิถุนลัคนามิถุน ณเวลานี้นะคะ ไหนจะดาวลาภผล อะไร ราหูซึ่งเป็นดาวสุภะ ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองไปอยู่ในเรือนลาภผลได้ตำแหน่งดาวยงยศอีก โอ้โห คุณจะเจอกับคนที่เมตตา จริงๆแล้วคุณเจอสถานการณ์โชคชะตาเมตตาก็เลยส่งสถานการณ์ที่แบบอึดอัดเข้ามาให้คุณเพื่อให้คุณเปลี่ยนผ่าน ถ้าหากคุณเปลี่ยนผ่านรับรองได้ว่าคุณน่ะจะเจออะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ผู้มีลัคนาจะได้ดีแน่ๆ คนที่เป็นราศีก็จะได้ความรุ่งเรืองลดทอนลงมาหน่อยนะคะ แต่ก็จะได้คล้ายๆกัน อะไรที่ดีๆ คุณก็จะได้แบบรับการส่งเสริมคล้ายๆกันนั่นแหละ เพราะว่าดาวเดินโอเคนะคะ ความสุขในเรื่องงานจะเข้ามาหาคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณไม่อยากเปลี่ยนจริงๆแล้วน่ะ บังคับไม่ได้นะคะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าตรงนี้คุณชอบ คุณอยากทำตรงนี้ คุณอยากสร้างตัวตน ที่ที่คุณอยู่นี้ ถึงแม้จะมีปัญหาและมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง และบรรยากาศที่ไม่ดีเกิดขึ้นให้คุณอดทน และปลง <laughs> อดทนแล้วก็ปลง แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องไปอยากบังคับให้สถานการณ์แวดล้อมเป็นไปดั่งใจ พยายามมีความรักในสิ่งที่ทำ เขาเรียกว่าใช้อิทธิบาท4ในการทำงานหลักธรรมแห่งความสำเร็จ มีความสุขฉันทะนะคะ ความสุขความยินดีในสิ่งที่ทำมองเห็นประโยชน์ และไม่ต้องเอาแบบบรรยากาศรอบข้างมาเป็นตัวตัดสินความสำเร็จของตัวเอง มีเมตตาต่อลูกค้า มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน มีเมตตาต่อทุกๆคน ยิ่งคุณแผ่เมตตาให้มากเท่าไหร่ แผ่เมตตาไม่จำเป็นจะต้องท่องสวดมนต์นะคะ ใจของเรามีความยินดี มีเมตตาแล้วปล่อยแต่พลังงานดีๆออกไป แล้วก็ปลงใครว่าร้ายของเราก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครจะคอยขัดแข้งขัดขาเราก็พยายามจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นๆ แล้วก็ ไม่ต้องไปทำร้ายทำลายเขากลับคืน แต่คุณก็อย่ายอมให้เขาทำร้ายนะคะ คุณจะต้องใจดีแบบสง่าผ่าเผย มีเมตตาแบบปกป้องตัวเองด้วย แล้วเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปเอง เพราะว่ายังไงยังไงพระฤหัสบดีก็จะคุ้มครองคุณ แล้วคุณมาสู่ฐานบุญบารมีที่จะต้องเลื่อนไปสู่สิ่งดีๆแล้ว อันนี้คือในเรื่องของงานดีแน่นอน ยังไงยังไงก็ดี ถ้าณเวลานี้คุณไม่ดีแสดงว่าคุณไม่ได้ดีนะคะ แสดงว่าโชคชะตาต้องการให้คุณเจอกับบรรยากาศไม่ดีเพื่อจะผลักตัวเองออกไปสู่สิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ ทีนี้เรามาดู ไพ่เกี่ยวกับเรื่องการเงินบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกันบ้างนะคะ คุณจะเจอสถานการณ์ใดในเรื่องเงินเข้ามาคะ Page of Pentacles เอฟคิดว่าคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินนะคะ ใครที่มีบุตรบริวารเนี่ยจะดีมากเลยช่วงนี้ บุตรบริวารอุปถัมภ์สนับสนุนเรื่องเงิน ถ้าใครยังไม่ได้มีบุตรบริวารก็แปลว่าคู่ครองนี่แหละค่ะอุปถัมภ์ <laughs> คู่ครองอุปถัมภ์นะคะ Judgment ผลบุญเก่าส่งเสริมนะคะ Chariot ค่ะ Healable ได้รับเงินเยียวยา Ten of Wands Three of Wands The Magician ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะได้โอกาสในการสร้างเงินใหม่นะคะ แล้วก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดีที่สุดเลยคือในเรื่องของ การได้รับลาภผลมาโดยเสน่หานะ เอฟรู้สึกว่าคุณจะได้รับลาภมาโดยเสน่หานะคะ คู่ครองจะเมตตาดีนะ เงินอาจจะไม่ยอดเยี่ยมเท่ากับเรื่องของงานก็จริงนะคะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ ตัวคุณเองเหมือนจะได้ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่จะสร้างความมั่นคงที่ดีให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ดูเหมือนคุณจะเริ่มมองเห็นลู่ทางใหม่ๆในการสร้างงานสร้างเงินน่ะ คุณจะเจอไอเดียใหม่ๆที่คุณจะทำอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ งานพิเศษของคุณก็ได้นะคะ งานที่2งานที่3แล้วได้มาซึ่งรายได้หลากหลายช่องทาง ให้คุณลองทำไปเลย ให้คุณลองทำไปเลย ให้คุณแบบกล้าหาญที่จะทำไปเลยนะคะ ลงมือทำช่วงนี้เนี่ยดีมากๆนะคะ คิดว่าคุณจะได้ลาภลอยด้วยนะในบางคนได้ลาภลอยนะคะ แต่ว่าก็อย่าลุ้นมากนะคะ อย่าลุ้นมาก อย่าลงทุนมาก ลงเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าดวงคนจะได้นะคะ Judgment เพราะว่าไพ่ของผลบุญส่งผล The Magician เอฟคิดว่าการเงินของคุณจะหมุนตัวได้คล่องตัวดีแหละ ถ้าใครได้เงินมามากก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามามากหน่อยในช่วงนี้นะคะ มีรายจ่ายอะไรเข้ามามากหน่อยแหละ แต่คุณก็จะมีเงินที่เพียงพอกับการใช้จ่ายอยู่เสมอนะคะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของเงิน ไม่มีไพ่ร้ายอะไรออกมา ไม่มีไพ่ร้ายอะไรออกมา แต่อาจจะมีการแบบ มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่บ้าง 10 ไม้เท้านะคะ แบกรับค่าใช้จ่ายเยอะอยู่บ้าง แต่คุณก็จะไปรอดได้อย่างสบายๆ ชีวิตของคุณจะราบรื่นพอสมควรนะคะ โชคดีกว่าคนอื่นเยอะเลย แล้วคุณไม่ได้หาเงินด้วยตัวเองด้วยในบางที เงินที่หามาได้ด้วยตัวเองคุณก็ใช้จ่ายได้เพียงพอ คุณยังจะมีเงินสนับสนุนจากผู้อื่นเข้ามาด้วยนะคะ หลากหลายช่องทางนี่ เหมือนคุณจะเจอคนที่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในเรื่องการเงินเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง การเงินจากไพ่ Oracle บ้างนะคะ Nature ธรรมชาติ Guidance you are divinely guided คำแนะนำคืออยู่ใกล้ๆกับธรรมชาติ เดี๋ยวดูสำรับนี้สิ สายลมเปลี่ยนทิศ A change in the wind Go the distance ไปไกลๆ ไปได้ยาวไกล ไพ่บอกชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนว่าหากคุณเคยแบบในอดีตคุณเคยอยากทำอะไรแล้วไม่ได้ทำ อยากค้าขายอะไร อยากทำงานอะไรแล้วไม่ได้ค้าขาย ยังไม่สำเร็จในอดีตเอามาปัดฝุ่นทำได้นะคะนี่ เอาของเดิมของเก่าย้อนกลับมาปัดฝุ่นทำได้ มีโอกาสเลยว่าสิ่งที่คุณเคยคิดว่าจะทำน่ะ มันจะไปได้อย่างเจริญรุ่งเรืองไปได้ยาวๆเลย Go the distance สร้างความมั่งคั่งให้กับคุณไปได้ยาวๆ คุณจะรวยแบบมั่งคั่ง ต้องเริ่มทำณวันนี้แล้วจะรวยแบบมั่งคั่งแบบที่ไพ่บอกว่างานของคุณกำลังจะรุ่ง แล้วงานนี้จะพาไปสู่ความมั่งคั่งในอนาคตคุณมีโอกาสเลยที่จะได้ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนไพ่สามไม้เท้าออกมาบอกเริ่มมองหาหนทางนะคะ ถ้าทำวันนี้ก็รวย ถ้าทำวันนี้รวยในอีกไม่นานหรอกค่ะ เพราะว่า ดาวส่งผลดีๆทั้งนั้นเลยแล้วคุณเจอคนเกื้อหนุนช่วงนี้ ถ้าหากตัวคุณเองไม่พาตัวเองไปสู่ความหดหู่ ไปสู่บรรยากาศไม่ดีด้วยตัวเองนะไม่คิดเรื่องลบๆ ไม่คิดเรื่องร้ายๆนะยังไงชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปแบบดีขึ้นพลิกชีวิตอยู่แล้วนะคะ พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่เสมอ นี่ Harmony around you พยายามทำให้ตัวใครอื่นสร้างบรรยากาศไม่ดีก็ช่าง หรือจะมีความคิดแต่หนหลังที่ย้อนกลับมาให้คุณเป็นทุกข์ ระมัดระวังความคิดของตัวเอง เพราะว่าความคิดที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แม้ว่าเรื่องราวมันจะผ่านไปนานแล้วมันเป็นพลังงานลบๆ มันเป็นบรรยากาศไม่ดีที่ คนจนจะมีนะ ถ้าหากคุณมัวแต่ทุกข์นะคุณจะปิดกั้นความรวย อันนี้เรื่องจริง ถ้าคุณมัวแต่หดหู่กับปมในอดีตนะคะ นั่งจมจ่อมอยู่กับปมในอดีตมันย้อนกลับมาให้คุณคิดถึง แล้วคุณก็เศร้า แล้วคุณก็โกรธ แล้วคุณก็โทษเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทั้งๆที่ชีวิตของคุณกำลังจะไปได้ดีน่ะ คุณจะขัดขวางโชคชะตาของตัวเองจากความร่ำรวยนะให้พึงระวังนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นแรงสั่นสะเทือน มันเป็นพลังงานและกระแสจิตที่จะดึงดูด ของดีเข้าหาคุณ อะไรที่มีความสุข อะไรที่เป็นการให้อภัย อะไรที่เป็นพลังงานดีๆ มันจะเป็นคลื่นกระแสจิตเดียวกันกับคนที่เบิกบานแจ่มใส กับคนที่มีเพียงพอ กับคนที่มีอิ่มหนำสำราญ กับคนที่แบบเจริญรุ่งเรืองและมีความร่ำรวย มีชีวิตที่ผาสุกร่มเย็นน่ะ มันจะเป็นกระแสจิตที่ดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณมัวแต่นั่งจมอยู่ในความทุกข์ ไม่ยอมที่จะสันติสุขสักทีทั้งๆที่โลกของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้ว และจะเปลี่ยนไปรุ่งแบบยาวๆ คุณก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองที่ดึงตัวเองย้อนกลับไปสู่ความ หดหู่ ย้อนกลับไปสู่ความโชคร้าย ย้อนกลับไปสู่ความยากลำบากอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องสู้กับตัวเอง ตัวคุณเองเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองสู้กับตัวเองให้ได้ เมื่อความคิดลบๆพยายามจะย้อนคุณกลับไปสู่อดีตที่หมองหม่น ให้สู้ ให้สู้ แล้วก้าวขาออกไปให้ได้ แล้วไปสู่ความสุขนะคะ ต่อสู้และเยียวยาตัวเอง เอาตัวเองคลายปมออกมาจากจุดนั้น เพราะว่าคือเจ้ากรรมนายเวรจะไม่ยอมให้คุณไปสู่ความมั่งคั่ง เขาจะยื้อรอบสุดท้าย เขาจะยื้อรอบสุดท้ายก่อนที่คุณจะได้สิ่งดีๆ คุณจะต้องเอาชนะให้ได้ แล้วพาตัวเองไปสู่ความรวยให้ได้ในที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ งานของคุณจะนำหน้าไปก่อน งานของคุณจะพุ่งรุ่งพุ่งแรงไปสู่ความมั่นคง ไปสู่หนทางแห่งความเจริญก่อน แล้วเงินของคุณจะเริ่มไปด้วยกันกับงานในภายหลังแล้วไปด้วยกันยาวๆ เอาชนะจิต เอาชนะจิตอันหดหู่ของตัวเองให้ได้ อยู่ในห้วงอารมณ์ที่สันติสุขตลอดนี่คือการสั่นสะเทือนดึงพลังงานความสุข ให้เอาความสุขนั้นดึงเอาความมั่งคั่งเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าหากคุณทำจนคุณเชี่ยวชาญคุณจะรู้เลยว่ามันจริงแท้ ถ้าหากคุณเอาแต่แบบจมดิ่งเศร้า คุณจะรู้เลยว่าช่วงนั้นมีแต่เรื่องโชคร้ายเข้ามา อุ๊ย ซื้อหวยก็ไม่ถูก โอ๊ย แบบทำงานก็ถูกว่าก็ไม่เห็นจะได้อะไรดีๆเข้ามาเลย อะไรแบบนั้นนะคะ คุณจะเจอเรื่องราวเหล่านี้แหละเข้ามากระทบใจ เพราะฉะนั้นพลังบวกนั้นดีจริง เอาตัวเองออกมาจากอะไรที่แบบดราม่าน่ะได้ยิ่งดี เพราะว่าพอเราเสพข่าวลบๆแล้ว บางทีข่าวนั้นไม่เกี่ยวกับเรา แต่ห้วงอารมณ์ลบมันยังอยู่กับตัวเอง มันจะไปดึงเอาเรื่องในอดีตที่เราเคยโดนทำร้าย เรื่องในอดีตที่เราเคยโชคร้าย เรื่องในอดีตที่เราเคยแบบอดอยาก อะไรแบบนี้นะคะ เข้ามาหาทำให้เราแบบย้อนกลับไปเป็นคนที่โชคร้ายเช่นนั้นอีก สู้กับมันนะคะ อย่ายอมให้เจ้ากรรมนายเวรไล่ตาม หนีให้พ้น หนีให้พ้นแล้วคุณจะได้เจอกับความร่ำรวยรุ่งเรืองนานาประการ แล้วก็ฟัง you are divinely guided ฟังตัวตนข้างในของคุณที่รู้สึกว่าอยากทำอะไร อยากจะเริ่มต้นทำอะไร อยากจะเริ่มต้นทำอาชีพอะไร อยากจะลงทุนในอะไร ให้ฟังแบบคัมภีร์ในตัวเองนะ <laughs> ให้ฟังความรู้ภายในของตัวเอง สิ่งที่คุณรู้สึกชอบจะพาคุณไปสู่ความยั่งยืนนะคะ จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน นี่คุณมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีจากงานที่คุณปรารถนาที่จะทำนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ความรักกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ความรักของชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุน ในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ดูกันเลยค่ะ The Hierophant นะคะ มีความมั่นคงดี มีความอบอุ่นดีมากค่ะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ความรักค่อนข้างอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ราบรื่น เจอความรักที่ค่อนข้างเข้าใจกันมากขึ้น ดาวความรักของคุณได้ตำแหน่งดี ดาวความรัก <laughs> แล้วก็ดาวการงานของคุณเป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวพฤหัสบดีนะคะ ได้เกณฑ์เกษตราธิบดีลอยกลางฟ้า คิดดูว่าไพ่มันเชื่อมโยงขนาดไหนนะ ดูสิคะ ราชินีถือเหรียญ ได้รับคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชู ได้รับลาภมาโดยเสน่หา เจอคู่สายเปย์นะคะ สามถ้วยการเฉลิมฉลอง บางคนก็เจอการเปลี่ยนแปลง อะไรที่ไม่ใช่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ใครบางคน ใครบางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักก็คือจบจากสายสัมพันธ์ที่เป็นพิษ Toxic Relationship ไปสู่สายสัมพันธ์รักที่ดีงาม แล้วจะเจอคู่ที่เข้ามาทนุถนอม เกื้อกูลคุณ หยิบยื่นเงิน หยิบยื่นอะไรดีๆให้กับคุณ ในบางคนเจอคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มีอายุหน่อยแต่ดูแลเลี้ยงดูคุณได้นะคะ ในบางคนที่เป็นผู้ชายหรือมีใจเป็นบุรุษคุณก็จะเจอผู้หญิงที่ช่วยกันเกื้อกูล ร่วมแรงร่วมใจ สนับสนุนคุณนะคะ มีแรงบันดาลใจให้กับคุณ มีดวงชะตาเกื้อหนุนให้คุณได้เจอกับความสำเร็จในชีวิต ในบางคนที่มีความห่างหาย คนรักห่างหายไปนาน เลิกลากันไป แล้วเขาเป็นคู่คุณก็มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะกลับมาด้วย การวนกลับก็ขึ้นมานะคะ ราชินีถือถ้วย ความรักชุ่มชื่น ความรักถูกหวงแหน ถูกเอาใจใส่อย่างมากมาย คุณจะเจอคู่ที่แบบรักคุณนะคะ รักคุณคลั่งรักในตัวคุณ สร้างความสุขให้กับคุณ ดูแลทนุถนอมคุณ บางคนเจอสายเปย์นะคะ เป็นผู้ใหญ่สายเปย์เข้ามา แล้วก็หวงแหนคุณเหลือเกิน นี่สี่เหรียญ คุณจะได้สิ่งดีๆมากมายจากความรักในรอบนี้นะคะ ใครที่รอคอยคนเก่ามีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ เขายังรักคุณอยู่ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไป เขาจะทำทุกวิถีทางให้คุณอยู่กับเขา และเขาพร้อมที่จะปรับตัวเอง เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม restart ความสัมพันธ์นี้ให้ดีกว่าเดิมกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน เช่น move on ไปต่อแล้วเจอคนใหม่ที่ดีกว่า คุณจะได้คนดีในชีวิต คุณจะได้ความรักที่โรแมนติกร่มเย็นเป็นสุขแล้วเหมือนกับได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในเรื่องรัก จะเจอคนที่อยู่ใกล้แล้วอุ่นใจ อยู่ใกล้แล้วสบายใจ อยู่ใกล้แล้วเย็นชุ่มชื่นหัวใจนะคะ แล้วเขาก็จะค่อนข้างทนุถนอมเอาใจใส่และหวงแหนคุณมากมาย หรืออยากจะกลับไปหาคนเก่าก็มีเกณฑ์ว่าคนเก่าอยากจะหวนกลับมาแล้วเป็นความรักที่ดีที่สุดให้กับคุณ เป็นการเริ่มต้นอีกครั้งกับคนเดิมก็ได้ แล้วแต่ว่าชะตากรรมของคุณจะมีคู่เป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle แนะนำกันค่ะ Take flight บินขึ้นไปกล้าหาญอาจหาญและเชื่อมั่นค่ะ มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ สวยจังเลย Intuition คุณรู้ คุณเห็น คุณรู้สึกได้ว่าอะไรเป็นอะไรในเรื่องราวของความรักนะคะ ความเสถียร ความแน่วแน่ ความรักที่มีรากฐานมั่นคงนะคะ คุณกำลังจะเจอความรักที่มีรากฐานมั่นคง ร่วมแรงร่วมใจกัน หากคุณเป็นสุภาพบุรุษ คุณจะเจอผู้หญิงที่ ที่มีลักษณะของดวงชะตาส่งเสริมให้คุณได้เจอกับสิ่งดีๆในชีวิต แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะไม่มีทางปล่อยเธอคนนี้ไป ชีวิตของคุณจะรุ่งเรืองและเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปสู่ความมั่นคงทางความรักตลอดกาลเหมือนเจอรากฐานที่แท้จริงแห่งรักนะคะ ถ้าหากคุณเป็นสุภาพสตรีหรือมีใจเป็นหญิง คุณจะเจอสุภาพบุรุษที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ไม่ว่าเขาจะอายุมากหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ตาม เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์แล้วพร้อมจะดูแลพร้อมจะปกป้อง พร้อมจะปกครองคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าเหลือเกินเมื่ออยู่ใกล้ๆเขา คุณจะรู้ด้วยความรู้สึกของตัวเองเลยว่าโอ้นี่คือความสุขที่แท้จริง คุณจะมองเห็น คุณจะเจอคนที่คุณมองเห็นหัวใจที่แท้จริงของเขาและคุณรัก และเขาก็มองเห็นหัวใจที่แท้จริงของคุณและคุณรักเขา กล้าหาญนะคะที่จะเลือกความสุขของตัวเอง คุณจะกลายเป็นสุดที่รัก จงกล้าหาญที่จะได้รักที่จะถูกรักด้วย แล้วก็เสถียรแล้วมั่นคงแล้วความรักจากนี้จะเสถียรและมั่นคง แล้วจะร่วมแรงร่วมใจแล้วก็จะกระตุ้นดวงชะตาของคุณให้หมุนไปสู่ความเจริญ คู่มาพร้อมความเจริญ คู่มาพร้อมความรุ่งเรือง คู่มาพร้อมความมั่นคงนะคะ อะไรดีๆก็ดูจะเกิดขึ้นพร้อมกับคู่คนนี้ คุณจะต้องทบทวนว่าคู่คนไหนอยู่ด้วยแล้วชีวิตล่มจม แล้วมันมีจริงๆนะ คู่คนไหนอยู่ด้วยแล้วมีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้น อันนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ คุณกำลังจะเจอคู่ที่พาไปเจริญน่ะ พาไปมั่งคั่ง พาไปรุ่งเรือง นี่แหละคือคนที่คุณกำลังจะได้ หากเป็นคนเก่าที่จะเป็นคู่ของคุณจริงๆ เขาก็จะกลับมาพร้อมกับ รากฐานที่มั่นคงเพื่อคุณ พร้อมจะสู้ชีวิตเพื่อคุณ พร้อมจะสนับสนุนคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วนี่แหละอาจจะเป็นการเงินที่คุณได้มา ซึ่งมันสอดคล้องเชื่อมโยง สอดคล้องเชื่อมโยง แล้วก็ต้องกันกับเรื่องของที่คุณได้มาตั้งแต่แรก โอ้โห ทั้งราชินีถือเหรียญ ทั้ง10เหรียญอะไรแบบนี้ คุณอาจจะเจอคู่ที่พาคุณสร้างเงินสร้างงานก็ได้นะคะ นี่ขึ้นมาแบบคล้ายกันเลยราชินีถือเหรียญ แล้วก็10เหรียญก็มันเหมือนกับไฮโลแฟนต์ที่มีความมั่งคั่งมั่งมี อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะสามารถเก็บเงินเก็บทองร่วมกันได้อย่างมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเรื่องความรักในคลิปธาตุแล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ แต่วันนี้เอฟดูให้เท่านี้ก่อน เอฟรู้แต่ว่าชาวมิถุนน่ะ โดยเฉพาะลัคนาแท้ๆน่ะ ยังไงยังไงคุณจะต้องเจอความรักที่ดี มันมาถึงช่วงจุดที่คุณจะได้เจอความรักที่มั่นคงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ